สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
A&N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับวันเป็นวันที่ 15 พฤศจิกายนพอดีเนาะหลังจากย้ายตัวอ่อนไปเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาวันนี้คุณหมอนัดรอบแรกหลังจากที่ย้ายตัวอ่อน เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนมาเจาะเลือดนะครับ ตรวจนะครับเพื่อ ดูฮอร์โมนว่ามีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้คุณนาน่าเล่านะครับ แล้วก็วันนี้นะครับพวกเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลว่าตั้งแต่ทำตั้งแต่เริ่มมาเลยเนี่ย หมดไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ ตั้งแต่ EP 1 เป็นต้นมานะครับ ที่เราเริ่มไปพบคุณหมอนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปในช่วงท้ายนะครับ ว่าหมดไปเท่าไหร่สำหรับท่านที่คู่ไหนที่สนใจที่จะทำ ICSI หรือว่าทำเด็กหลอดแก้วนะครับในณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะเล่ารายละเอียดของวันนี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวให้คุณนาน่าเล่าเลยครับ
ค่ะ <coughs> ก็อย่างที่พูดไปเนาะ จากที่เราย้ายตัวอ่อนไปวันที่5นะคะ 10 วัน คุณหมอก็นัดมาตรวจเลือดเพื่อที่จะดูว่ามีฮอร์โมน ที่เกิดจากรกก็คือฮอร์โมน HCG มีเยอะไหม ถ้าเกิดว่ามีฮอร์โมน HCG เยอะเนี่ยก็คือมีการตั้งครรภ์ เกิดขึ้นนะเนาะแต่ว่าช่วงแรกๆอาจจะตรวจ ถ้าเกิดฮอร์โมน HCG ในมันยังไม่เยอะพอเนี่ยการตรวจโดย ทางปัสสาวะเนี่ยมันอาจจะยังไม่ขึ้นหรืออาจจะขึ้นหรือไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าตรวจเลือดเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนเพราะว่าฮอร์โมน HCG ในเลือดเนี่ยมันจะมีสูงกว่าในปัสสาวะอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีในเลือดเยอะๆแล้วมันค่อยออกไปทางปัสสาวะอะไรประมาณนี้เนาะ <coughs> ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ มาคุณหมอนัดมาตรวจเลือดแล้วก็มาตั้งแต่บ่ายสามเนาะเพื่อที่จะมาเจาะเลือดไป แล้วทีเนี้ยเราก็ตื่นเต้นมากเลยเนาะคือก็อยู่ด้วยความหวังอะเนาะว่าเราจะ หลังจากย้ายตัวอ่อนไปแล้ว ผลจะเป็นยังไงเราก็คิดมาตลอดว่าเอ๊ะเรามีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ เราก็จะมี คัดตึงเต้านม ก็มีปวดหน่วงท้อง ปวดหลังบ้างเป็นบางครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนอาการเหมือน ก่อนที่เราจะมีประจำเดือนเราก็คิดตลอดว่า เราจะมีประจำเดือนหรือเปล่าว่าเพราะว่าเดือนที่แล้วอ่ะเดือนธันวาตอนที่ ประจำเดือนล่าสุดน่ะวันที่13เดือนตุลาใช่ไหมเมื่อกี้เราพูดว่าเดือนธันวาหรอ
อืม
เดือนตุลาน่ะประจำเดือนเราล่าสุดวันที่13ตุลาซึ่งวันนี้มันก็วันที่15แล้วเราเริ่มมีอาการหน่วงหน่วงท้องน้อยแบบ คัดตึงเต้านมเหมือนจะมีประจำเดือนตั้งแต่วันที่10แล้วซึ่งปกติแล้วประจำเดือนเราอ่ะจะมาแบบ สม่ำเสมอมากไม่ค่อยคลาดเคลื่อนนะคะทุกวันที่28 28ของเดือนทุกวันที่28 28หรือว่า30ไม่เกิน30ก็จะมีประจำเดือนมาตลอดคือไม่ค่อยคลาดเคลื่อน พอถึงวันที่10เราก็เริ่มมีอาการผิดปกติแล้วก็ เอ๊ะเราจะเป็นประจำเดือนหรือเปล่าวะพอวันที่11มีอาการมากขึ้นเหมือนหน่วงท้องน้อยเหมือนมีการบีบตัวของมดลูกเราก็เครียดแล้วว่าเราจะมีประจำเดือนหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยถึงวันที่12ซึ่งเป็นวันที่เราจะต้องฉีดยา ฉีดยากันแท้งเนาะที่คุณหมอให้ไปแล้วก็ฉีดยากันแท้งตอนเช้าของวันที่12
เราฉีดเองเพราะว่าเราฉีดเป็นนะครับเราเป็นเจ้าหน้าที่เนาะแต่ถ้าท่านไหนที่ อาจจะถ้าทำไม่เป็นอาจจะไปพึ่งคุณหมอนะครับในช่วงเช้า
คือตามจริงอ่ะ เขาต้องให้ ให้เจ้าหน้าที่ผู้มีความเชี่ยวชาญในการฉีดเพราะว่ามันเป็นยาที่จะต้องฉีดเข้ากล้ามเนื้อสะโพก
ซึ่งมันเหนืดมาก
มันเป็นยา
ขนาด
น้ำมัน
ขนาดไดลูทนี่คือแบบเหนืดไม่เคยเห็นยาเหนืดขนาดนี้มาก่อนนะครับคือแบบคิดแทนคนฉีดแล้วโอ้มันต้องเจ็บต้องปวดมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันปวด ยาที่ผสมน้ำมันเยอะมันปวด
ครับ
ค่ะหลังจากที่ฉีดยากันแท้งวันที่12ไปแล้วอ่ะ ก็อาการหน่วงท้องก็ลดลง ลดลงนะคะไม่ได้หมดไปเนาะแต่ว่าก็ยังมีแบบเล็กๆน้อยๆพอแบบตึงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคัดตึงเต้านมก็ยังเหมือนเดิม อาการปวดหน่วงน้อยลงจนกระทั่งวันนี้วันที่15ก็อาการปวดหน่วงเท่าๆเดิมแต่ว่ามีคัดตึงเต้านมเหมือนเดิม แล้วก็มีอาการวิงเวียนศีรษะ คือเราก็หลังจากที่เราเริ่มใช้ฮอร์โมนที่คุณหมอให้เราใช้ฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนกินฮอร์โมนฉีด เหน็บทางช่องคลอดหรือว่าแปะหน้าท้องคือเราใช้ฮอร์โมนเยอะมากเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าผลจากการใช้ฮอร์โมนทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะบ้าง อยู่ตลอดแหละแต่ว่าก็ไม่ได้มีอาการอะไรเยอะแยะมากมายพอแบบทำให้รู้สึกว่ามีอาการวิงเวียนนะพอเรารู้สึกว่าวิงเวียนเราก็หยุด แล้วสักพักก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ก็มีอาการเปลี่ยนแปลงประมาณนี้อ่า
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงผลเลือดในวันนี้นะครับ ขอฝากเตือนกับสำหรับคนที่จะมาทำในการย้ายตัวอ่อนเนาะคือคุณต้องพักผ่อนแบบยาวๆเลยนะแต่ว่าเนี่ยคือที่เรากังวลเพราะว่า ในช่วงที่ย้ายตัวอ่อนไปแล้วประมาณวันสองวันนะครับ
เราต้องเดินทาง
ต้องเดินทางมาเฝ้าคุณพ่อที่โรงพยาบาลอีกนะอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้พักผ่อนนะทุกคนคือเราก็กังวลในส่วนนี้
เราก็กังวลเรื่องนี้มากเลยเนาะ
คือใช่เพราะว่า ในเรื่องของบุคคลในครอบครัวเราค่อนข้างมีจำกัดเพราะฉะนั้นคนที่คือคนนี้เขาลางานแหละแต่ว่าคือด้วย
ลาด้วยเหตุผลที่ว่าหลังจากย้ายตัวอ่อนเสร็จแล้วเราต้องการพักยาว
แต่ด้วยปัจจัยที่มันเข้ามาปัจจัยเสริมที่เข้ามานี่คือคุณพ่อต้องแอดมิดนะครับ คนนี้ก็เลยต้องมาเฝ้าคุณพ่อต้องเดินทางคือเดินทางกลับจากขอนแก่นไปอยู่ที่กาฬสินธุ์แล้วเดินทางจากกาฬสินธุ์กลับมาขอนแก่นอีกเพราะว่าระยะทางเนี่ยรถเนี่ยก็คือแบบเดินทางมันก็ทางขรุขระอยู่แล้วมันก็สะเทือนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเพราะว่าการนั่งรถในแต่ละรอบนี่คือนั่งไปกับ3เที่ยวนั่งรถคนละคันเลยเพราะฉะนั้นความนุ่มนวลของรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็เลยแบบคิดหนักในส่วนนี้ด้วยถ้าท่านไหนนะครับที่มาทำในส่วนนี้คืออยากให้แบบอยู่เฉยๆเลยเพราะว่าจะได้ไม่ได้คิดหนักแต่รอบนี้นะครับเราก็ลุ้นว่า
อืม อืม
จะได้หรือจะหลุดก็เดี๋ยวรอวันที่22อีกรอบหนึ่งแต่วันนี้ผมเริ่มรู้แล้วแหละว่า
อืมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นะ ก็จะฝากไว้นะครับในเรื่องของการย้ายตัวอ่อนนะครับคือต้องพักผ่อนให้เยอะๆเลยอ่ะเดี๋ยวเล่าผลของวันนี้แล้วกัน
ค่ะ พอมาถึงโรงพยาบาลเนาะเราก็ตื่นเต้นมากในการที่จะไปเจาะเลือด นะคะเพราะว่าผลเลือดในวันนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าสรุปแล้วอ่ะ เรามีการตั้งครรภ์หรือเปล่าเนาะ เข้าไปในห้องเจาะเลือด ในขณะที่เจ้าหน้าที่เขากำลังเจาะเลือดเราก็ถามเขาว่า ขอทราบผลเลือดได้ไหมคะหลังจากตรวจอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเราต้องการรู้ผลก่อนที่จะไปพบคุณหมอได้ไหมอะไรเงี้ย เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า ใช้ ตรวจวิเคราะห์ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ ก็รอฟังผลพร้อมคุณหมอเลยเพราะว่าเราตรวจ15 นาฬิกาใช่ไหม พบคุณหมอก็ประมาณ17 นาฬิกาก็ประมาณนี้ โอเคอ่ะ เราก็อ่ะ
ผลปรากฏว่า
เดี๋ยวทีเนี้ยพอหลังจากเจาะเลือดเสร็จเราก็ คือวันเนี้ยมันมีความไม่เหมือนเดิมก็คือเราไปคนเดียว แต่ว่าคนเนี้ย
คือเพื่อ
<coughs> อืม
ผมมีปัญหาบ้านหมุนครับทุกคน <laughs> ก็คือแบบ คิดแรกนึกว่าแพ้ท้องแทนเมีย <laughs> นะครับไม่ใช่นะครับคือหินปูนในหูมันหลุดนะครับมันเคลื่อนไม่ใช่หลุดหรอกหินปูนในหูมันเคลื่อนและทีนี้มันทำให้บ้านหมุนนะครับ ก็เลยต้องมาพบหมอแผนกหูคอจมูกนะครับก็เลยปล่อยให้ คุณนาน่าเนี่ยไปพบหมอคนเดียวผมก็มาพบหมออีกฝั่งหนึ่งซึ่งพบหมอด้วยกันอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เหมือนกันนั่นแหละแต่อยู่คนละแผนกนะครับก็เขาก็ไปคนเดียวนะครับ
อืม คือปกติอะเราจะไปด้วยกันใช่ไหมทุกครั้งอะเราจะเข้าไปด้วยกันแล้วเราก็จะรับฟังนั่นนี่โน่นด้วยกันแต่ว่าอันเนี้ยคือเราแยกกันไป
คุณหมอถามหาเราไหม
ก็ไม่ได้ถามนะ <laughs> เออเราก็แยกกันไปแล้วทีเนี้ย
โอเค
วันเนี้ยเผอิญว่าเราอ่ะขึ้นไปตรงคลินิกอ่ะเร็วตอนนั้นอ่ะมีคนอยู่แค่สองคน
อืม
<coughs> เราก็คิดว่าถ้าเกิดไปเร็วเราก็อาจจะได้ตรวจเร็วอะไรเงี้ย ทีเนี้ยคุณหมอวันเนี้ยคุณหมอก็มาเร็วด้วยมาตั้งแต่16.25นี่แหละ
อืม
ทั้งที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ พนักงานหน้าห้องอ่ะเขาก็ยังไม่มากันปกติเขาก็จะมา16.30อะไรเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยคุณหมอก็เหมือนกับเข้ามาแล้วเอ้ยเจ้าหน้าที่ยังไม่มาอะไรเงี้ยคุณหมอก็เข้าไปในห้องตรวจแหละ ทีเนี้ยคุณหมอก็เลยออกมาบอกว่า เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่หน้าห้องก่อนนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ลงทะเบียนให้ คุณหมอก็ไม่สามารถทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยคุณหมอก็เลยเดินเข้าไปในห้องแล้วทีเนี้ยเหมือนแกจะไปค้นข้อมูลอะไรสักอย่างของผู้ป่วยที่นัดมาวันนี้อะไรประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วคุณหมอก็เลยออกเดินออกมา เพื่อที่จะ เรียกคนไข้แหละ เรียกชื่อคนแรก เขาก็ยังไม่มาก็คือยังไม่มีคนไข้ไปเยอะเนาะ ทีเนี้ย คุณหมอก็เลยเรียกชื่อเรา คุณมันธนามาหรือยังคะคือ คุณหมอจะดูผลเลือดให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเข้าไปในระบบแล้วเราเข้าไปเจาะเลือดแล้วมันมีชื่อเรานัดอยู่แล้ววันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ตื่นเต้นแบบใจเต้นตุดๆๆเพราะว่าจะไปฟังผลเลือดเนาะ เราก็เดินเข้าไปในห้องกับคุณหมอ คุณหมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้า เออไม่ใช่เมื่อเช้า ได้ตรวจปัสสาวะดูบ้างไหมคะเราก็เลยบอกว่าเมื่อเช้าหนูตรวจแล้วค่ะแล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่มีค่ะคือยังไม่ขึ้น2 ขีดอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็เลยว่าอ้าวเหรอ แต่หมอดูผลเลือดแล้วอ่ะ มีการตั้งครรภ์นะคะ
มีการตั้งครรภ์นะคะ
เธอหลอกเราเหรอ
คือแบบว่า
ไอ้นี่คือ แม่ เอออันนี้เราไม่ได้เสแสร้งออกหน้ากองนะทุกคน <laughs> อันนี้เราให้จริงผมก็เพิ่งรู้กับพร้อมกับทุกคนเนี่ยนะ ไอ้นี่ปกปิดเรานะ
เจ้าของหูบ่ว่าเขาอะ พยายามที่จะบ่บอกว่าเรื่องนี้เพราะว่า เขาอะ ย่านเขาให้
อืม
หลังจากที่คุณหมอบอกว่า มีการตั้งครรภ์นะคะ คือแบบว่า ความดีใจ
ผมก็ช็อกนะ ผมเพิ่งทราบกับพร้อมกับทุกคนนี่แหละเฮ้ยเขาปิดบังผมอ่ะ เอา เออผมก็ดีใจนะอ่ะ
อืม นั่นแหละ น้ำตาเขาก็ เออล้นออกมาเลยนะ คือว่ามันก็เป็นธรรมดาแหละที่เรา ก็มีความคาดหวังอะเนาะ ว่าเรามาทำเนี่ยเราก็ อยากได้ผลที่แบบ มัน ประสบความสำเร็จ <laughs>
คือจกตา จกตาพ่อกับแม่ที่บ้านด้วยพ่อกับแม่ก็ไลน์มาถามว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็บอกเหมือนจะเป็นประจำเดือนเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
คือแบบว่า หลังจากที่หมอบอกเขามันบอกเขาคิดในใจสิโทรหาเจ้าของดีบ่ถ้าเกิดโทรหาเจ้าของตอนนี้คือเขาต้องให้ตอนนั้นแน่นอนเฮ้ยสิโทรหาแม่ดีป่ะ
เออพอละพอละเดี๋ยว เอาพูดต่อพูดต่อ
อืมนั่นแหละ
แล้วยังไงต่อ
แล้วทีเนี้ยคุณหมอก็เลยบอกอ้าว ตรวจแล้วไม่ ยังไม่ขึ้นเหรอคะฮอร์โมนอะ ขึ้นตั้ง200เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
คือปกติมันเท่าไหร่
คือมากกว่า25ก็คือมีการตั้งครรภ์แล้ว
อ๋อมากกว่า25 อันนี้200
อืม อืม
โอเค
ทีเนี้ย
ดีใจครับทุกคน
ทีเนี้ยน่ะก็คือ
แหมเนียนเลยนะ
แบบว่า หลังจากที่ เราก็เลยมาคิดคุณหมอก็เลยบอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ที่ตรวจครรภ์ที่แบบราคาถูกหน่อยมันก็อาจจะยังตรวจไม่พบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดใช้ที่ตรวจครรภ์ที่มีราคาสูงมันก็สามารถตรวจเจอเร็วอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นว่าเราก็ใช้ที่ตรวจแบบธรรมดาธรรมดาที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเมื่อเช้าก็เลยไม่เจอ
อืม
แล้วทีเนี้ย คุณหมอก็ถามว่ามีอาการผิดปกติอะไรไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยเล่าไปแล้วก็เช็คยาว่า เดี๋ยวหมอจะให้ใช้ยาเหมือนเดิมนะคะ ยากินก็ให้กินเหมือนเดิมยาเหน็บช่องคลอดก็ให้เหน็บช่องคลอดเหมือนเดิมแล้วก็ยาแปะ แปะหน้าท้องก็ให้แปะหน้าท้องเหมือนเดิมแล้วก็จะมี ยาฉีดป้องกัน ยาฉีดป้องกันการแท้งก็ให้ไปฉีดวันที่19อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเพิ่งฉีดไปวันที่12อันเนี้ยเราขอเจ้าหน้าที่ปริ้นผลเลือด มาให้ดู
อ๋อนี่เราผลยืนยัน
เออ
เฮ้ยแต่ทำไมคุณหลอกเราอ่ะ ทำไมคุณโกหกเราอ่ะแล้ว
เราคิดว่าจะมาเซอร์ไพรส์
มีเครื่องนะ เซอร์ไพรส์ต่อหน้ากล้องนี่นะ
เออ อยากดูว่า react เป็นยังไง เออคือ
อืม
react ตัวเองมากกว่า
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออนั่นแหละ
แต่คุณสำเร็จนะคือปกติเขาจะโกหกไม่ค่อยเนียนไอ้เราก็ไม่ได้สนใจเขาบอกว่าเฮ้ยผลเป็นยังไงอ่ะคือผมออกมาจากห้องหูคอจมูกที่ผมไปตรวจเนาะผมบอกว่า
เออ อืม
ผลเป็นยังไง เขาบอกว่าคุณหมอบอกว่าผลไม่แน่ชัด เฮ้ยมันอะไรวะไอเราไม่ได้เข้าไปไงเราก็เชื่อไงแบบว่าหมอนัดอีกทีวันที่22
อืม
สรุปนัดจริงเปล่า22เนี่ย
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
หรือว่าโกหกอีก
ก็คือหลังจากที่เช็คยาเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วก็คุณหมอก็ให้ยาฉีดเนาะวันนี้ได้ฉีดยาเข็มหนึ่งมันเป็นเหมือนยา ป้องกันการลอกตัวของรกอะไรประมาณนี้แหละ ก็ฉีดแล้ววันนี้หนึ่งเข็มแล้วก็จะฉีดอีกก็คือวันจันทร์หน้าวันที่22อีกเข็มหนึ่งทีเนี้ย หลังจากที่เราออกจากห้องคุณหมอมาเราได้บัตรนัดได้อะไรทีเนี้ย เราก็ เลยเดินไป ห้องจ่ายยาจ่ายเงินอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็กลับมาฉีดยาฉีดยาเสร็จเราก็มานั่งรอตัวเองว่า อยู่หน้าห้องในความคิดอะก็คิดว่า เราจะพูดว่ายังไงดี เราจะบอกว่ายังไงดีคือแบบว่า
โกหกไม่เก่งโกหกไม่เนียน
ในหัวสมอง
กลัวกลัวกลัวสามีจับได้ว่าโกหก
เราก็เลยคิดแบบว่าเออมันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราไม่ได้เข้าไปในห้องด้วยกันเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะยังไม่บอกตัวเองว่า
อืม
ผลเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาบอกพร้อมกัน
ใจร้ายมากทุกคนนั่งรถมาจากโรงพยาบาลไม่พูดไม่จาอะไรแล้วไปกินข้าวด้วยกันปกติโน่นนั่นนี่แบบไอเราก็แบบ
แล้วก็
ถามว่าผมมีหวังผมมีหวังวันที่22ค่อยรู้แล้วกันวะอะไรอย่างเงี้ย
พยายามที่จะ
จนกลับมาถึงบ้านเนี่ย
พยายามที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนี้แล้วอ่ะมันก็จะมีน้ำตาเออมาแล้วก็จะความรู้สึกเปลี่ยน
เผอิญผมก็ไม่ได้ซักเขาคือปกติผมจะเป็นคนที่เฮ้ยมันไม่ได้นะมันต้องรู้ผลสิผลเลือดนะอะไรอย่างเงี้ยคือเผอิญจังหวะนั้นน่ะด้วยความที่ผมอาจจะไม่ค่อยสบายด้วยแหละผมก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องอื่นผมโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าเพราะว่าคือเขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรคือเขาอาการคือตรวจคือเขาบอกว่าตรวจไม่เจอ
อืม
ผมก็ผมก็มาโฟกัสตัวเองทีนี้เขาก็เลยมาเฉลยนี่แหละครับว่า ผมก็ดีใจนะแต่ว่า
เราก็พยายามที่จะ ไม่คุยมาถึงประเด็นนี้รอพูดครั้งเดียวอะไรเงี้ย เพราะว่า <laughs> ถ้าเกิดพูดประเด็นนี้เราก็จะร้องไห้
ดีใจมากครับทุกคนดีใจที่สุดๆอะไรอีก
แล้วอีกอันนึง คุณหมอก็เลยบอกว่าผลเลือดอ่ะ ปรากฏว่ามีการตั้งครรภ์นะคะ เออคนที่ไปทำพร้อมเราวันนั้นน่ะ อีกคนนึงอ่ะก็ท้องเหมือนกันนะแกบอกอย่างเงี้ยแกบอกว่าช่วงนี้ท้องเยอะว่ะ
อืม
ทีเนี้ยก็เลยนัดอีกวันที่22วันจันทร์ที่22ที่จะถึงนี้เพื่อที่จะให้มาตรวจเลือด การตรวจเลือดในครั้งนี้ก็ตรวจผล ตรวจสำหรับการฝากครรภ์
เดี๋ยวนะแล้วคุณบอกที่บ้านหรือยัง
ยังไม่บอกใครเลย
อืม
รอบอกตอนกลับบ้าน แล้วทีเนี้ย คุณหมอก็เลยพูดว่าอย่างนี้ตอนนี้เนี่ย มีการตั้งครรภ์แต่ มาครั้งหน้าน่ะคุณหมอจะอัลตราซาวด์ดูว่าการตั้งครรภ์เนี่ยมันอยู่ในสภาพปกติไหมหมายถึงว่ามีการฝังตัวในมดลูกในผนังมดลูกตำแหน่งที่ถูกไหมเพราะว่าการตั้งครรภ์บางคนที่ มีการตั้งครรภ์ผิดปกติก็คือ บางครั้งอ่ะตัวอ่อนไปฝังตัวในท่อนำไข่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออมันก็มีภาวะอันนี้อีก
ไป ฝังตัวใน ผนังช่องท้องหรืออะไรที่มันหลุดลอดออกไปได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นความเสี่ยงของการตั้งครรภ์อันนั้นอ่ะ
อืม
เป็นความผิดปกติ วันที่22เราก็จะได้เจาะเลือดแล้วก็ จะได้อัลตราซาวด์ดู ตัวอ่อน ในมดลูกว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยคุณหมอบอกว่ามาครั้งหน้าน่ะเราก็ บอกเจ้าหน้าที่ว่าเรามาจากคลินิก มีบุตรยากแต่ว่าตอนนี้ตั้งครรภ์แล้วก็กลับมาใช้ระบบปกติก็คือใช้สิทธิข้าราชการได้
ใช้สิทธิ์ข้าราชการเหมือนเดิม อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนคลินิก มีบุตรยากอ่ะ เราใช้สิทธิ์เบิกได้ไม่ได้เพราะว่ามีบุตรยากมันเบิกไม่ได้อะไรเงี้ย นี่แหละ
โอเคครับ
สรุปค่าใช้จ่ายในวันนี้
วันนี้ค่ายาค่าหมอหมดไป5,481แต่คืออย่าง
ไม่
ฮะ
เออ
เอาวันนี้ก่อนเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ต้นเลย
ค่า เออ ก็คือมันมีค่าเจาะเลือดค่าเจาะเลือด330แล้วก็ค่ายาค่าพบแพทย์อะไร
ก็บวก 5,151 รวมกัน 5,481 สำหรับวันนี้นะแต่ว่าผมจะสรุปในตั้งแต่เราเริ่มหาหมอ
5,151 รวมกัน ค่าใช้จ่ายวันนี้
EP 1 เลยนะครับ29 มีนา ตั้งแต่29 มีนาแล้วทุกคนกว่าเราจะได้เบบีนะครับกว่าจะมีการฝังตัว ในมดลูกนะครับ
นัดไปไหน
ตั้งแต่29 มีนานะครับผมจนถึงณวันนี้15 พฤศจิกายนนะครับเดินดำเนินการตั้งแต่เริ่มเข้าตรวจอะไรต่างๆเก็บไข่อะไรต่างๆนะผมจะไม่เล่ารายละเอียดทั้งหมดเนาะแต่ผมจะสรุปเลยแล้วกันนะครับยอดสุทธิ
นี่ไง สามารถย้อนดูคลิปที่แล้วเพราะว่าเราบอกค่าใช้จ่ายไว้ตลอด
สามารถย้อนดูได้ทั้ง EP นี้เป็น EP ที่14แล้วครับทุกคน EP ที่14เราท้องแล้วนะครับโอ้ เรามีลูกแล้ว <laughs> นะครับผมก็ ค่าใช้จ่ายนะครับ 143,339 บาทสำหรับคู่ของเรานะครับสำหรับคู่อื่นอาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้นะครับความยากง่ายของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคู่เรานะครับก็ประมาณนี้ที่เคยบอกไปประมาณ 200,000 ต้องขออภัยนะครับคือเรากะประมาณผิดนะครับ ก็ วันนี้เราสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วนะครับแต่ต้องรอลุ้นอีกว่าการฝังตัวของเบบีนั้นนะครับฝังตัวถูกปกติไม่ ปกติไหมนะครับก็ต้องรอดูแล้วก็จนกว่าจะคลอดนะครับคือเราก็ยังไม่ไว้วางใจเนาะก็พยายามประคบประหงมดูแลอย่างดี
เราก็จะ อัปเดต การตั้งครรภ์การฝากครรภ์การความคืบหน้าของ
อัปเดต จนคลอดเลยนะครับ
จนถึงคลอด
เผลอๆอาจจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลูกละไอ้ลูกน้อยแล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราดูนะครับโอกาสต่อไปนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับ
ฝากติดตามนะคะ
คนที่ตกสภาวะที่นั่งเดียวกันนะครับมีบุตรยากเหมือนกันกับเรานะครับก็ณตอนนี้เราสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งนะครับก็คือมีการฝังตัวแล้วก็คุณหมอตรวจพบฮอร์โมนขึ้นว่ามีการตั้งครรภ์แล้วนะครับ ก็ยังมีเคืองคุณภรรยาอยู่นะครับว่าทำไมต้องแบบปกปิดเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ต่อหน้ากล้องทุกคนอันนี้คือแบบด้วยความสัตย์จริงนะครับทุกคนผมเพิ่งทราบนะตอนที่ถ่ายทำวิดีโอนี้เองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
เซอร์ไพรส์มากๆ
นะสำหรับวันนี้ถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับสาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย